ขนลุกซู่เลยงานนี้ เมื่อวิญญาณหญิงน้องสาวของซองดูฮี เข้าสิงกลางวงข้าว ร้องไห้จะบอกความจริง ญาติคาใจหนักมาก ตกลงน้องหญิงคิดสั้นเอง หรือมีใครทำให้ตายกันแม่ เรื่องนี้ต้องขยาย ซองดูฮียูทูบเบอร์ดัง เจอเหตุการณ์ชวนช็อกกับครอบครัวตัวเอง นั่งกินข้าวกันอยู่ดีๆ จู่ๆก็พูดประโยคชวนขนหัวลุกขึ้นมาว่า แยกข้าวให้น้องกินหรือยัง ถ้ายังก็เชิญนิมนต์มานั่งกินด้วยกันเลย เท่านั้นแหละเรียบร้อย เหมือนเปิดสวิตช์วิญญาณน้องหญิงมาจริง อาการออกชัดเจน เสียงเปลี่ยนเป็นผู้หญิง ร้องไห้ฟูมฟาย พยายามจะพูดอะไรบางอย่าง แต่จับใจความไม่ได้ เล่นเอาวงแตก ญาติพี่น้องเชื่อสนิทใจว่าเป็นน้องหญิงแน่ๆ พ่อเนี่ยยืนยันเลยว่าท่าทางใช่ แถมคนแถวนั้นบอกหมาเห่าหอนมาเจ็ดวันติด หลอนกันจนขวัญหนีดีฝ่อ จะว่าสร้างกระแสก็ดูจะเล่นใหญ่ไปหน่อย เพราะครอบครัวเขาก็เศร้ากันอยู่จริง ๆ แต่วางเรื่องลี้ลับไว้ก่อน มาดูความจริงที่มันทะแม้งทะแม้งดีกว่า เพราะการจากไปของน้องหญิงมีเงื่อนงำเพียบ ญาติ list มาให้ดู แปด ข้อที่มันไม่ชอบมาพากล โดยเฉพาะสภาพศพที่เจอนี่น่าสงสัยสุดๆ เจ้าหน้าที่บอกว่าร่างน้องไม่ใส่เสื้อใน ไม่ใส่กางเกงใน ถามจริงเป็นไปได้หรอ ผู้หญิงรักสวยรักงาม แต่งตัวเป๊ะอลอด จะออกจากบ้านโดยไม่ใส่ชุดชั้นในลิ้นเนี่ยนะ มันผิดวิสัยคนปกติมากไปไหม ยิ่งเป็นคนรักสวยรักงามถ้าไม่เป๊ะไม่ออกจากบ้านแบบน้องหญิง ยิ่งเป็นไปไม่ได้เลย แล้วดูไทม์ไลน์วันเกิดเหตุ ขี่มอเตอร์ไซค์กลับบ้านไปหาพ่อตั้ง สี่สิบ กิโลเมตร ไปกลับร่วม แปดสิบ กิโล พอไม่เจอพ่อก็ขี่กลับมาที่สะพานขาว แล้วดิ่งลงไปเลยหรอ คือถ้าน้อยใจหรือแค่อยากประชดใคร ปกติมันต้องแค่ไปยืนถ่ายรูปโพสต์ลงโซเชียลเรียกแขก ให้คนเห็นใจกลับมาง้อสิ แต่นี่เล่นของจริง เจ็บจริง แถมพยานบอกตอนจมลงไปมีการชูมือขอความช่วยเหลือด้วย แสดงว่าลึกๆอาจจะไม่ได้อยากตาย หรือเปลี่ยนใจวินาทีสุดท้ายหรือเปล่า พื้นฐานน้องหญิงไม่ใช่เด็กเยเรเลยนะ เรียนดี เป็นว่าที่ร้อยตรี ชีวิตกำลังจะรุ่ง อยู่ปี สาม จะขึ้นปี สี่ แล้ว จู่ๆจะมาคิดสั้นแบบไม่มีปี่มีขลุ่ย มันขัดแย้งกันพิกล ซองดูฮีเองก็โพสต์ตั้งคำถามเลยว่า น้องตายเพราะคิดตัวเอง หรือตายเพราะคิดคนอื่น หรือมีใครกดดัน บีบคั้น จนต้องหาทางออกด้วยวิธีนี้ มันเหมือนมีอะไรซ่อนอยู่ใต้พรมที่ยังไม่ได้เปิดออกมา เรื่องนี้ถ้ามองแบบกลางๆมันก็น่าคิด จะบอกว่าเครียดเรื่องเรียนหรือน้อยใจที่บ้าน ก็ดูน้ำหนักหวิวมาก เพราะครอบครัวก็ support ไม่ได้กดดันอะไรขนาดนั้น การที่คนคนหนึ่งจะใจเด็ดทำแบบนี้ได้ มันต้องมีแรงจูงใจมหาศาล หรือมีการเตรียมการมาแล้ว แต่นี่ดูปุบปับ แถมสภาพศพก็ไม่เรียบร้อย ของส่วนตัวหายไป มันชวนให้คิดไปไกลว่า ก่อนจะมาที่สะพานขาว น้องไปเจออะไรมา หรือไปอยู่กับใครมาหรือเปล่า คดีนี้ถ้าปล่อยผ่านก็น่าเสียดายความจริง ตำรวจต้องเร่งเช็คกล้องวงจรปิด เช็คมือถือ หาคำตอบให้ได้ว่าเสื้อในกางเกงในน้องหายไปไหน ใครเป็นคนสุดท้ายที่น้องเจอ ฟังมาถึงตรงนี้แล้ว คุณคิดว่าเรื่องนี้เป็นแค่การน้อยใจธรรมดา หรือมีเงื่อนงำฆาตกรรมอำพรางซ่อนอยู่ หรือใครเคยเจอประสบการณ์ผีเข้าแบบนี้มันจริงไหม คอมเมนต์มาคุยมาเล่ากันหน่อย ฝากกดไลค์กดติดตามช่องเราไว้จะได้ไม่พลาดข่าวใหม่ๆ สวัสดีค่ะ